ก็อยากตัดทิ่มเลยเด้
นะอย่าตัดต่อ
ห้วยตัดทิ่มสิบ่ออกคือ
เพราะว่ามันโอ้ยดับ มันบ่ดับเนาะ
มันบ่ได้ตัด
มันวิ่งหากับหกอยู่เลข
เบิ่งดีๆแล้วพ่อเอ้ยเห็นบ่ตัดบ่ได้ออกบ่นั่น
มันวิ่งหากับหกอยู่บ่ตัด หรือว่าตัวนี้มันดับเลยล่ะนี่เรียกวันโพนี่
เปิดแล้วเปิดแล้วอ๋อมันติดแล้วบ่
ที่เจ็ดนาที
เรียกวันโพก็บ่มี82บ่
มันหัวสากโพดเลยบ่เอานะ
พอมีแต่
บ่เอา
เอ้ามันหมุนได้เนาะ
เลขดับบ่จ้ะ บ่มีเลขวิ่งบ่ค่ะ
หมุนคนกับหมุนน้ำคือข่อยเฮ็ดนั่นแหละ
มันก็ชนกันนี่3เกียรติ3เกียรติมันชนกันหลายเดิ
อืม
นี่
วิ่ง
กับ5เกียรติ58เนี่ยมันชนกันหลายเนาะ
อืม
ครับ5กับ6ก็ชนกัน มันต้องถือคู่หนึ่ง
อืม
<laughs> ในใจดิเรียกส้นกัน
ครับ
มันเรียกว่าส้นกันเลี้ยวรถ มันหลาย
มันจดไว้นะ แต่นี่ให้ FC เบิ่ง
พอว่ามีวิ่งบ่ค่ะวันนี้
นี่ก็ตัดออกนี่เนาะ
อืม
มันจะดับ
ตัดออก38ก็ตัดที่หมดเด้อนี่
แม่
อืม
ไปมัก39บ่นี่
อืม
เหลือแต่3เกียรติ
ครับ
อืม
บนดับเก้า
ทั้ง ที่มาถ่ายทำงวดก่อนเหลือเลขจักตัวพ่อ
เพิ่นบ่ตัดงวที่มาเที่ยวก่อนน่ะบ่ตัดจักโต
โอ้บ่ตัดนี่คือมีเลขสามหางบ่
บ่เลขหลายหางอยู่
มันหลายอยู่ดิแต่ว่า
บ่
แต่ว่าเราบ่ตัด
ทั้ง ชุดเต็มมันมีตัวใดแน่พ่อเบิ่งให้เบิ่งแหน่
ไปเบิ่งมันมีอยู่
ชุดเต็มมันมีตัวใดแน่นะ
มันบ่อยู่อันนี้นะมันอยู่อันพุ่น
คาเทียเอฟ
อยู่อีกเล่มหนึงอยู่อีกเล่มหนึงเล่มเก่า
มันมี อีกเหลี่ยมหนึ่งที่มันมี94ดิ
คาเทีย FC เพิ่นนั่นนะคาเทียเพิ่น FC เพิ่นอยากเห็นชุดเต็ม
มันน่ะ บ่มักสีตัดที่เบิด
บ่งวดนี้บ่มักติ
บ่งวดก่อนน่ะ
โอ้
บ่เกี่ยวกับสีตัดที่เบิด
อืม
ออกซ้ำบาดนี้ก็ มักหากับหกบาดนี้
อืม
นี่
งวดนี้
นี่ มันก็เหลืออยู่3คู่ตัวนี้บ่มัก
อืม ชุดเต็มๆมันอีหลีน่ะมันมีจักโต
ว่าก็หลายอยู่เหลือ1 2 3 4 5 6
โอ้ยหกบ่หลายดอก
ไม่เก้า
ฮะ
มีเก้า มีเก้าดิแต่ว่า ไฟนี่บ่เอานี่
อืม
มันเป็นไฟดิมันบ่โดนๆจังออกเนาะ
อืมก่อนสิตัดนี่มีเลขอยู่หกโต
เนี่ย นี่คือว่างั้น ตั้งหาเนาะ
ครับ อืม
มันเข้าตัวนี้บ่ว่างั้น นั่น
ครับ
บ่มัก
อืม
นี่มันจะเข้าตัวไฟนี่
เข้า94เลยตัวนี้
เข้าเก้าสี่เลยเด้อ
มาท่วมกับฝันแฮงคัก แต่มันก็บ่
ท่วมกับนี่
แม่นเลขมากนี่แหล้วก็ละก็ได้ติ
มันบ่มักซีนี่แล้วล่ะ
เออ
มันเลยออกในดอก
<laughs> วันนี้บ่มักตัวใดหลาย
ก็บ่มักบักปอบนี่แล้วเนี่ย
เออ
มันตัว
94 นี่ติเออ
มันตัวบ่งั้น
อืม
หมดตัวแล้วคนนั่นสั่งมัน
อืม เอา
วันนี้ก็ได้จังซี่แหล้ว
เหลืออย่างละสามหางตัวนี้บนกับ
ยังละสามนี่วันนี้
เอาอย่างละสามบ่หลายครับ
อย่างละสามบ่หลายดอก
จดเลย อย่างละสามบ่หลายดอก
บัดนี้ก็สรุปเนาะบนนี่ก็สิมีอยู่58 52 73 59ตัด59ออก
ตัดหาเก้าออกเหลือสาม
ครับ ล่าง มีอยู่46 56 57กับ47แต่ว่าตัด47ออก เหลืออยู่สามหางก็คือ46 56กับ57เท่านั้น โอ้หามาแห้งอยู่วันนี้เนาะ
ว่าส่วน
ค่ะ อืม
ยังมาส้นเลขพวกนี้
ล่างดับ 8บ่พอ
รับแปด
บนดับ9
รับเก้า
วิ่งเฮาบ่มีบ่พ่องวดนี้เลขวิ่งเฮา
วิ่งหากับหกเนี่ย
วิ่งหากับหกล่างข้างบนพอ
บนวิ่งหาบ่พ่อ
โดยมาก บนก็มีหาล่างก็มีหาที่งวดนี่
ครับ
อืม
อืม
แต่ว่ามันสิไปอันใด
อืม
วิ่งหากับหกไปเลยบ่
แมน
เนาะ
อืม วิ่งห้ากับหกทั้งบน
เลขส้น
วิ่ง
ทั้งล่าง
กันจังซี่แต่เก่ามันถือแล้วนะ บ่ค่อยพลาดนะ
วิ่งหาวิ่ง
มันชนกันจากไอ้สูตรแล้วนี่พอ
นี่บ่
สูตร5 6 5 6นี่แหละ
ครับ
เนี่ยมันส้นจังเสียเนี่ย
ครับ
90 56 01มันส้นศูนย์หมดนี่
อื
มันก็ออก05ตรงๆโลดนะ
ม อืมอืม
เลขส้นกันเนี่ย
ครับ
แต่มีเงินแสนอยู่ดิ
มันหนังบ่พอสิมี
<laughs> บ่พอสิมี ผู้กลางอยู่ดินี่
อืม
<laughs> จับยากเว้ยมันตัดออกซะนี่
และ เออ05ตัดออกโคโลติ
<laughs> อุกอ่างเว้ย
ได้เลขแต่มันก็บ่หลายตัวที่จริงแล้ว1 2 3 4 5 6 7 น่ะ
ถ้ามีเงินหลายๆบ่ต้องตัดแม่มันนเลขมีซ้ำนี่นึงนี่
อืม อืม
เออ
เนี่ย
อืม
ตัดอยู่ทั้งตัดเลขซุ่มนี่สิตัด
อืม
ผู้ใดมักก็เอาโลดติ
กับซุ่มนี่
อืม
ให้เหลือ05 06กับ19เท่านี้
อืม
ถือกเป็นหยังถือกคักๆ
อืม
มาที่นี่สูตรเนี่ยพ่อใสอยู่ในสูตรนี่ที่ว่าสูตรเต็มเลยของตัวนี้อยู่ใสอยู่ใส
สูตรเต็มอยู่ไสข้อยสิซื้อว่าซุตัวนี่อยู่ไส
อยู่ใส
งวดนี้งวดนี้ไอ้
วันนี้บ่
เลขเจ็ดตัวหนึ่ง
เต็มซุตัวนั่นน่ะ
อืม
ว่ามัน
สูตรเต็มซุตัวคือจังอันนี้นี่
เนี่ยคืออันนี้คืออันนี้
เฮ้ยนี่ข้อย
ของงวดนี้
ไอ้ตัวนี้บ่
สิเมียนมันซุตัวกันน่ะ
ของงวดนี้ของงวดนี้
ของงวดนี้
ห้วย โอ้ยสูตรมันอยู่ไสน้อบ่เนี่ยเลข3เลข6ตัวมีตัวใดไง
บ่เขียนสูตรก็ได้เขียนแต่ตัวเลขให้นั่นนะ
บ่มันต้องมีเลข6ตัวรางวัลที่1 ก่อนนี่
เลขรางวัลที่หนึ่งบ่
โอ
เลขหกตัวรางวั
้
อยาก
ลที่หนึ่งมีตัวใดในระบาดนี่งวดลงหันเดี๋ยว
มันลืมแล้วมันอยู่หนังสือ
ห้าสี่
เอาทั้งหกตัวบ่
อันแล้ว
เออเพิ่นเสียมาตั้งสูตร
อิหยัง
อืม
ไง ตัวใดล่ะหันเอาเบิ่งอยู่ในนั้นนี่ล่ะ
อยู่ไสน้อบัดนี้ บ่แม่นหยังดอกไอ้ที่ถามนี่ผมสิเอาไปลงทุน
ลองเบิ่งติ
ลงสู่ตัวนี่แล้วรวดน่ะมันบ่หลายตัวเนาะเลขซ้ำนั่นนึงเนาะ
อืม เลขหกตัว
เดี๋ยวมันบ่มีบ่ได้เขียนไว้นี่นะ
อืม
เลขหกตัวรางวัลที่หนึ่งงวดที่แล้วมันตัวใดสันดิ
มันอยู่
จำได้แต่549
น้องก็เบิ่งในโทรศัพท์
ของเขากับบ่เบิ่ง
จำ
นี่เด้
เออมันบ่มีโทรศัพท์
ได้ 549 จำ
ไว้เบิ่งหาเจอมักแต่สามตัวหลังเนาะ
เบิ่งในโทรศัพท์ได้ล่ะมีอินเทอร์เน็ตบ่
นี่แต่นี่
34บ่มี3
345อีหยังวะเดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวถ่าจักเบิดเด้อ FC เด้อเดี๋ยวสิพาเอาสูตรเต็ม
ยัง36
เอาไว้จะเอาไปเป็นแนวทางผู้มักก็ลงทุน
ตัวใดก็
ถ้าสูตรเต็มเจ้าบ่เคยพลาดเด้
เดี๋ยวหามังกรพ่อ
ค้นหาดู
เดี๋ยวกำลังเบิ่ง
กำลังคนกำลังคน
กำลังเบิ่งพอ
36 936
เก้าบ่ตัวแรก
จัก
เดี๋ยวกำลังเบิ่ง
436 594
4
436 594
3 6 5 9 4
กับ14ลัง
เออบาทนี่
ครับเอาลองดู
นี่ บาทนี่ก็
อืม
สี่ห้าเป็นหกเนี่ยมันส้นหกส้นห้าที่บ่
อืม
ส้นหกส้นห้าเนี่ยต้องมาตัวหนึ่งหมดไป
หกกับห้านี่
เออจากมันสิจับคู่ถือบ่ถือ
อืม
แต่นั้นเสียถิ่ม
โอ้ยเดี๋ยวแต่เลขวิ่งอยู่สุดยอดนะพ่อ
ครับ
เนี่ยจับคู่มันก็ได้จังซี่ธรรมดามันเป็นหลักหน่วยนี่
เอาลองดู ครับ
นี่
ห้ากับหกนี่เป็นหลักหน่วย
เออ
เขียนข้างล่างเนี่ยคุณพ่อมันค่อยเลี้ยงในมัสุโตเพี่ย
เออเนาะ
เออเออ
ครับเอา
มันเป็นหลักหน่วยเนาะ
เอา
เขียนใส่แบบนี้ก็ได้พอมันต้องแปลนเนาะ
แน่เอา
ใส่ตัวนี้แล้วบ่
เนียนใส่เลย
อืม เขียนโลด
นี่เอาแต่
เดี๋ยวว่าก็สิได้ตัดดอกอยู่ดอก
เริ่มต้นใหม่ จ้ะ
ครับเอาอย่าบ่ตัดละเอาชุดเอาเต็ม
บ่
เอาเต็มเลย
เอาเต็มรวด
เสี่ยวซี่หยังแน่เอาหาหยัง
436
มันมีติด 46
แน่เอา เอาซีซีดิหัน
โอ้ย เรียกมันตะฟังเลย
อืม
46
อืม
มันเป็น45นำเด้
ครับผม
เฮ็ดไว้เนาะ
ครับ
455มันก็เป็น56
56
เรียกมันบ่เป่าดอก
ครับ
เนี่ย56วันนี้มันเนี่ยมันก็ซ้นๆเนี่ยมันก็เป็น56คือเก่าน่ะ
มันชนกันติ
มันก็เป็น65คือเก่าเนี่ย
มีเลขอยู่สามตัวเท่านี้
มันได้เท่านี้เองนี่บ่นี่เนี่ยเลขเออเลข
งวดนี้น่ะ
แน่คือ
ส้นกันเนาะ
โยม
สิหน่อยแท้
เอาสูตร
เอาสิเอา
น้อยตัวเลขมันชนกันน่ะ
สิเอาเลขตัวใดมาบวกเอามาใส่กัน
อืม
คันบ่เอา5566บ่เอามันบ่เป่าดอก
แน่
อืม
มันนะพังไงหาหาเถอะเด้อ
56
535
อืม
157
เออ
56 46
มันต้องฟังให้
เออ 56 46
5 5เกียรติจังซี่
อืม
กับ1
57
5เกียรตินี่
อืม
นี่
อันนี้มันนะพังบ่
เออนี่เรียกว่าน่าฟัง
อืม
เรามาเมื่อกี้นี่
ให้ว่าเป็นเลขหกหางตั้งไปครับ
เออ เรียกว่าน่าฟังบ่ออกตรงกันออกก็ออก
57
157 175ไป
อืม ครับ
อืม
มันบ่เคยเป่าจักเที่ยบ่อยู่กุฏแฮ
ครับ
บ่เคยเป่าเนาะเนาะ
ครับบ่เป่าดอก
46 45 56ที่
ครับ
มีเท่านี้ดิเนี่ย
เอ้า ตรงนั้นก็ นกมาห้องบอกยายนางกันนะ
มันมาส้นใส่บาดนี่
สี่หาสี่หา
ไม่ก่อน โอ้ยอย่าไปตัดต่อมันหน่อยปานนั้นฮะ
สาม
แม่งสาม
มันตัดบ่ได้ที่วันนี้
เอาเบิดเลยพ่อ
นะจดไว้แล้วพ่อ
อันนี้คือชุดเต็มแมันบ่ค่ะ
นี่แหละชุดเต็ม
นี่สุดเตรียมอ่ะเนี่ย
โอ้นี่คือชุด
แน่บัดนี้
อืม
เต็ม
แห้งหน่อยอันนี้ตั้ง7ตัวอันนั้น3 ตัวนึง
บ่แม่นอันนี้มันบ่ชนนี่
คนละสูตร
มันบ่ส้นหลายนี่มัน
เด้อันนี้มันชน
เออ
ส้นแต่ศูนย์ซื่อๆนี่
เออศูนย์ต้นตัวศูนย์
อืม
นี่มันก็ออกศูนย์หาอันนี้
เอาพอดีเพิ่นเขียนไว้แล้วเขาก็เอา
เออ บัดนี้
อืม
หน้านี้เลยเพราะว่าเป็นสองหน้า
ตัวแห้งไงเอา
วันนี้บ่มีตัวตัด
อืม แต่นี่มันก็มี4 5 5นี่ก็ชนแล้วอันบ่ล่ะ
อืม
เนี่ย5กับ5ชนแล้วก็ซ้ำเหลือเลข3ตัวมี4
หาก็หกชนกัน
5 6กันตัว
นี่อันนี้ก็หาหกชนกัน
นี่เท่านี้
อืม
สูตรมาได้จังสี่เด้งวันนี้
มันมาจังซี่ดิ
อืม
แสดงว่าหา
4 5 6ก็ซับใช่ไหมมัน
ยังว่าเฮ็ดมาแต่ใดเท่าใดจอบเอาเลขส้นกันมันหน่อยคู่
อื
อืม
ม
เนี่ย จักสิถือกของเจ้าบ่ถือก
อืม อ๋อก็ลองเบิ่งอันเนี้ยเนาะ
อันนี้ตัวคือสูตรเต็มตัวนี้เอา
พิจารณาเบิ่งแล้ว
เปิดสองหน้า
ใส่ละเลขเราอยู่ไสบัดนี้
เอาบาดนี้อยู่พี่
ใส่
อันนี้ชุดเต็มนี่เออนี่อันนี้ชุดตัดนี่ชุดเต็มมันบ่พอ
โค้งสุดท้ายให้เราเน้นตัวเน้นให้แหน่อยู่ไสละเลขเราน่ะ
พ่อเน้นบน
เดี๋ยว
แม่นเด็กของพ่อ
อืม
เดี๋ยวเราเขียนไว้บางหัน ไล่ตาเนาะ
อืม
ประสาทพอดีเด้ เส้นเลือดตีบนี่
งวดนี้บ่พ่อหางวดนี้บ่
มึง
นี่บ่นี่
ไล่ก่อน
เอาอะไรมั้งลูกพ่อ
4 5 6 5 6ถือตัวนี้ นี่5 6 4 5โอ้ยถือ
อืม
ถือเลือก ในตัวนี้ เรียกตัวนี้มันมีอีกสูตรหนึ่งเนี่ย
อืม
มันมีอีกสูตรหนึ่งมันก็ได้สามคู่คือกัน เนี่ย
อืมสูตรใดเขาดีบัดนี้พ่อ
มันส้นกันคือเก่าไหม
อืม
เนี่ย มันได้หาเกตหาแปด
โอ้มันชนกันทั้งสองสูตร
เออ
ยาวล้วนแล้วล่ะหมู่เฮาก็ได้
ยาวล้นแล้ว
รวมแล้วสิมี 1คู่2คู่3คู่4คู่5คู่6คู่7คู่8คู่คันบ่ตัด
อืม อืม
มือตัดรถมื้อนี่
โอ้ตัดโลดติ
มื้อนี่ บ่มาดอก
คัน8คู่นี่ก็สิเหลืออยู่
หกคู่
6คู่ท่อนตัว
อืม
เขาก็เอาติดไปให้ FC เบิ่งสิล่ะพ่อ
หามันออกเฮ็ดจังได 4 7
มันบ่ออกดอก
ห้าห้าเพิ่นมัก
บ่
อืมอ๋อบัดนี้ก็สรุปเนาะเดี๋ยวสิสรุปให้
คือสิมั่นใจคักแถน
มัน
FC เบิ่ง
บ่
เป็น
ให้บัดนี้
ออก
เอาแนวตั้ง
ส้นอาจารย์หลายไทที่นี่
อืม
บ่
เอาอันนี้สิสรุปเด้บัดนี้พ่อ
เอาสรุป
เอาสรุป
เอานั่นออกแล้วบัดนี้สิสรุปให้เพิ่นเบิ่ง
มีทั้งชุดเต็มชุดตัดบ่
บัดนี้ก็สิสรุป
โอ้
นะ
นี่ตัวนี้
บัดนี้ก็มาเบิ่งครับผู้ใดพร้อมแล้วก็แคปหน้าจอไว้ในส่วนของตัวเลขพ่อเซียนเงียบงวดวันที่16สิงหาคม2565บนวิ่ง5เลขดับบนก็คือดับ9ส่วนจับคู่ก็มี58 52 73 59 59ว่ามักตัดออก ผู้ใดมักเก่าไปซื้อ แต่ว่าในส่วนล่างบัดนี้ล่างวิ่ง6ว่าซั่น ดับ8แต่ว่าจับคู่ก็มี4 6 5 6 5 7แล้วก็4 7 4 7บ่มักตัดออกคันผู้ใดมักก็ เอาไปวิเคราะห์เอาไปลงทุนได้คือเก่า เอาให้เป็นแนวทางเด้อพ่อพี่น้องเด้อชอบก็จัดขัดกับพานบ่มักก็บ่ว่ากันครับ อันนี้ก็ เลขพ่อเซียนเงียบนี่ก็ที่เว้าตรงๆแล้ว คัน เลขชุดเต็มเราเนี่ยก็บ่พลาดคือกัน ให้ถือว่า อยู่ในอันดับต้นๆคือกันวันต่อไปที่แอดได้จอบได้แนมอยู่นี่ เอา ชอบกระจานขัดกระพานเด้อพ่อพี่น้องครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ กดกระดิ่ง บัดนี้ก็สิเข้าไปเฮ็ดคลิปพุละ พระ เขมรลึกลับพุละบัดนี้ก็ได้เพิ่นเฉลยมาคักแน่แล้วบัดนี้ บัดนี้ก็ค่อยที่เว้าสู่ฟังต่อในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ FC ครับ สวัสดีครับ